อีซูซุจัดเต็มกับโปรโมชั่นสุดคุ้มในแคมเปญยิ่งใช้นานยิ่งเฮอีซูซุเปย์ 4 ต่อ ทั้งประหยัดทั้งมั่นใจทุกการเดินทาง กลุ่มตีเพชรโดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด เชิญชวนเจ้าของรถอีซูซุใช้บริการที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม เพื่อลูกค้าคนสำคัญในแคมเปญยิ่งใช้นานยิ่งเฮอีซูซุเปย์ 4 ต่อ พร้อมรับสิทธิพิเศษความคุ้ม 4 ต่อ ที่คุณไม่ควรพลาดตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน ถึง 31 สิงหาคม 2568 รถปิกอัพอีซูซุทุกรุ่น และรถยนต์นั่งอเนกประสงค์อีซูซุทุกรุ่น ต่อที่ 1 เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 7 ลิตร เกรดมาตรฐาน ในราคาพิเศษ รวมค่าแรง และภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ต่อที่ 2 แพ็กเกจคืนความฟิต จะรถปีไหนก็ฟิตเหมือนใหม่ได้ คืนความมั่นใจให้รถคุณ แพ็กเกจเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนฝากระโปรง แพ็กเกจเปลี่ยนยางแท่นเครื่อง และแท่นเกียร์ แพ็กเกจเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้ พร้อมไส้กรองเกียร์ และท่อยางน้ำมันเกียร์ออโต้ รวมค่าแรงและภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ต่อที่ 3 ยิ่งใช้นานยิ่งลดเยอะ รถอายุ 7 ปีขึ้นไป รับส่วนลดอะไหล่สูงสุดถึง 20% รถอายุน้อยกว่า 7 ปี รับส่วนลด 5% ต่อที่ 4 ยิ่งซ่อมยิ่งคุ้ม คูปองส่วนลดสำหรับใช้ในครั้งถัดไป เฉพาะลูกค้ารถอายุ 7 ปีขึ้นไป สิทธิพิเศษเพิ่มเติม ฟรีตรวจเช็คสภาพรถ ผ่อน 0% นาน 9 เดือน รับประกันงานซ่อม 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลเมตร ส่วนลดยางยี่ห้อบริดจสโตน รถบรรทุกอีซูซุขนาดใหญ่ 2 ตันขึ้นไปทุกรุ่น ต่อที่ 1 แพ็กเกจเปลี่ยนจาระบีลูกปืนล้อ รวมจาระบี ซีลล้อ ค่าแรงและภาษีมูลค่าเพิ่ม เปลี่ยนจาระบีทันใจภายใน 4 ชั่วโมง ต่อที่ 2 ส่วนลดอะไหล่สูงสุด 15% อาทิเช่นช่วงล่าง เบรก คลัตช์ ซีลล้อ ลูกปืนล้อ อุปกรณ์ดักจับความชื้น อะไหล่บำรุงรักษาเชิงป้องกัน ต่อที่ 3 ส่วนลดยางบริดจสโตนสำหรับรถบรรทุกรุ่น NLR และ NLR Light เมื่อเปลี่ยนครบ 4 เส้นฟรีค่าแรง ต่อที่ 4 ฟรีตรวจเช็คสภาพรถ ครอบคลุม 50 รายการ ผ่อน 0% นาน 9 เดือน รับประกันงานซ่อม 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลเมตร กลับมาเติมความมั่นใจให้รถคู่ใจวันนี้ พร้อมรับความคุ้มค่าที่มากกว่าเดิม จาก Isuzu ให้รถของคุณได้รับการดูแลอย่างดีจากมืออาชีพ ที่คุณไว้ใจ ท่านสามารถรับสิทธิพิเศษทั้งหมดนี้ได้ที่แอปพลิเคชัน My Isuzu ดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store และ App Store เข้ารับบริการได้ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน ถึง 31 สิงหาคม 2568 สอบถามเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Isuzu ทั่วประเทศ หรือสายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ โทร 02 118 0777